เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ บ่ายโมงครึ่งนี้เองนะคะแถวแถวซอยคู้บอนรามอินทราคุณผู้ชมมีชายคนหนึ่งบุกเข้าไปชิงทองในร้านทองเนี่ยค่ะมาแล้วค่ะใส่หมวกใส่แจ็คเก็ตสวมหน้ากากอนามัยก็ปกตินะคะทำทีมาขอดูทองคำแต่ปรากฏว่าพนักงานหญิงสองคนที่อยู่ในร้านเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้
อืม
พกปืนมาด้วย
อ๋อ
ก็เลยหยิบทองนะคะเส้นละ1 บาท3เส้นส่งไปให้ทีนี้พอหลังเกิดเหตุคนร้ายหนีไปเป็นที่เรียบร้อยไปทางคู้บอนจากร้านอยู่ซอย2เส้นทางคนร้ายหลบหนีไปเส้นทางซอย4จะไปไกลกว่าคู้บอนซอย4หรือไปทางไหนเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยนะคะข้อมูลจากพนักงานบอกว่าคนร้ายอายุประมาณสัก30 ปีค่ะ
ครับ
ใส่เสื้อคลุมสีดำใส่หมวกมาตามนี้เลยพูดจาสำเนียงภาษากลางนะคะขอดูสร้อยคอทองคำหนักเส้นละบาทขอดู3เส้นจังหวะนั้นแหละเห็นว่าเขาพกปืนมา
อืม
ตกใจกลัวค่ะส่งทองให้เขาเลย3เส้นรวมมูลค่าแล้วประมาณ 84,000 บาทนะคะพอคนร้ายได้ทองก็หลบหนีไปค่ะ
ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเราตรวจสอบเนี่ย ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นอาวุธปืนจริงหรือเปล่านะครับ ดูลักษณะแล้วอาจจะเป็นปืนบีบีกันก็ได้ จากที่ดูก็มีระบบการป้องกันอย่างดีนะครับ มีโครงเหล็กมีประตูอัตโนมัติ แล้วก็ในบริเวณนี้ก็มี สายตรวจเดินเท้าเรา ออกตรวจอยู่ด้วยนะครับ ก็คงอาศัยช่วงจังหวะที่สายตรวจเดินไปตรวจร้านทองฝั่งตรงข้ามนะครับ
อืม
คุณตำรวจเขาจะไปไล่กล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงดูทั้งหมดนะคะว่าจะไปตามเจอได้ถึงที่ไหนส่วนพนักงานนักข่าวตามไปทีหลังไปเล่าให้ฟังเนี่ยบอกเสียงยังตกใจอยู่เลยนะคะคือตอนที่โจรเขาขู่เนี่ยตกใจจริงๆก็เลยต้องยื่นทองส่งให้เขาไปค่ะ
ครับ อืม
กลัวมากค่ะ กลัวมากค่ะ
แต่ก็ ใจดีสู้เสือเหมือนกันเนาะ
หนูก็
ถือว่าเก่ง
พยายาม
พยายามใจเย็นเนาะไม่โลภ
ใช่ค่ะหนูพยายามตั้งสติอะค่ะพอหนูเห็นด้ามปืนแล้วหนูก็พยายามตั้งสติค่ะคือหนูพยายามกดโทรศัพท์เงี้ยค่ะแต่เขาก็เห็นว่าเรากำลังจะกดเงี้ยเขาบอกว่า ถ้าอย่างเงี้ยถ้ากดแจ้งอะเขายิงจริงนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็แบบนับเวลาถอยหลังให้เราหยิบทองอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลยต้องบอกให้น้องหยิบให้ค่ะ
เออ
เห็นใจพนักงานร้านทองอ่ะ
ใช่เกิดขึ้นบ่อยนะช่วงนี้นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ